ที่ว่าไม่ได้หมายถึงส่วนสูงเท่ากันอายุเท่ากัน แต่น่าจะหมายถึงอยู่ในชนชั้นฐานะทางสังคมใกล้เคียงกันนะคะถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่ามนุษย์แต่ละคนเกิดมามีคุณค่านะคะไม่แตกต่างกันแต่ในความเป็นจริงแล้วในสังคมยังมีการ พูดถึงความแตกต่างเรื่องของฐานะทางสังคมเรื่องชนชั้นกันบ้างเหมือนกันแต่ว่าจะแตกต่างกันมากแค่ไหนแต่ละคนก็จะเท่าเทียมกันในสิทธิหน้าที่และก็ความรับผิดชอบด้วยนะคะเป็นงานจากอัลบั้มกำลังใจในแววตาค่ะเพลงที่มีข้อความถามถึงไว้ทาง SMS นะคะจากเด็กนาห้วยปลานบุรีค่ะแล้วเขาว่ากันว่าถึงแม้บางคนอาจจะเกิดมาฐานะไม่สู้ดีนักซึ่งก็จะถูกมองโดยปริยายว่าชนชั้นทางสังคมไม่สูงนักแต่เขาก็สามารถที่จะใช้ความมุ่งมั่นและความพยายามเรื่องของการศึกษาหน้าที่การงานขยับตัวเองขึ้นมาได้ไม่ยากแล้วในสังคมยุคนี้นะคะส่วนก่อนหน้านี้ค่ะเพลงที่คุณถามถึงกันไว้สุสานคนช้ำงานจากคัทริยามารสีค่ะรวมถึงดวงตาคงทองด้วยนะคะแฟนฉันก่อนตะวันตกดิน
ฟังเพลงลูกทุ่งไทยไทยกังวานดังไกลทั่วถิ่น เอกลักษณ์งดงามยามได้ยินร่วมสืบสินความเป็นไทย ลูกทุ่งลูกทุ่ง
เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้ง เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
สนับสนุนโดย มุ้งหัวม้า คุ้มค่าเหนือกว่าใคร มุ้งคุณภาพจากเนตโต้
หนูขอโทษที่ทำให้พี่นั้นคิดไปไกลไม่ได้ตั้งใจทำให้พี่ไว้วัน ขอโทษนะคะที่ทำให้พี่คิดไปอย่างนั้นไม่ทันการก็เลยต้องขอโทษทีหนูขอโทษที่อาจจะแต่งตัวสั้นไปนิดที่ไปสะกิดจิตใจของคุณพี่ ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ I am sorry นะคะพี่นะคุณพี่ช่วยให้อภัย ยิ้มให้ไปนิดพี่อย่าไปคิดมากหนูแค่ฝากรอยยิ้มทักทายที่หนูทำไปหนูไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ตั้งใจเข้าใจนะพี่ ที่หลุดคำว่า ไม่หวังจะกวนอารมณ์ถ้าไม่เหมาะสมต้องขอโทษทีถ้า ว่าเซ็กซี่หนูต้องขอโทษอีกทีที่ทำให้พี่คิดไปไกล หนูขอโทษมันอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาที่สำคัญกว่ามันเป็นเรื่องของหัวใจ เรื่องภายนอกมันหรือจะสู้เรื่องของภายในความจริงใจที่สำคัญกว่า หนูขอโทษที่อาจจะแต่งตัวสั้นไปนิดที่ไปสะกิดจิตใจของคุณพี่ ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆ I am sorry นะคะพี่นะคุณพี่ช่วยให้อภัย ยิ้มให้ไปนิดพี่อย่าไปคิดมากหนูแค่ฝากรอยยิ้มทักทายที่หนูทำไปหนูไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ตั้งใจเข้าใจนะพี่ ที่หลุดคำว่า ไม่หวังจะกวนอารมณ์ถ้าไม่เหมาะสมต้องขอโทษทีถ้าพี่ว่าเซ็กซี่หนูต้องขอโทษอีกทีที่ทำให้พี่คิดไปไกลที่หลุดคำว่า ไม่หวังจะกวนอารมณ์ถ้าไม่เหมาะสมต้องขอโทษทีถ้าพี่ว่าเซ็กซี่หนูต้องขอโทษอีกทีที่ทำให้พี่คิดไปไกล ที่หลุดคำว่า ไม่หวังจะกวนอารมณ์ถ้าไม่เหมาะสมต้องขอโทษทีถ้าพี่ว่าเซ็กซี่หนูต้องขอโทษอีกทีที่ทำให้พี่คิดไปไกล
เพลงจังหวะสดใสน่ารักนะคะจากน้องหนิมคนึงพิมพ์นะคะกับเพลงหนูขอโทษค่ะถ้าคุณชอบเพลงนี้ก็สามารถส่งคะแนนกันได้นะคะด้วยการพิมพ์รหัส 406 แล้วก็เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ 4689899 ในช่วงเช็คเรตติ้งสนับสนุนโดยมุ้งหัวม้าคุ้มค่าเหนือกว่าใครมุ้งคุณภาพจากเนตโต้นะคะอย่าลืมนะคะช่วงนี้มุ้งหัวม้าพาซิ่งลุ้นกันทุกสัปดาห์ค่ะกับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ารุ่นฟีโน่และสปาร์คนาโนแจกกัน10คัน10สัปดาห์รวมมูลค่ากว่า 400,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งเราก็ได้ผู้โชคดีท่านที่4ไปแล้วได้มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าสปาร์คนาโนไปค่ะคุณรัตยากรช่างเรือจากจังหวัดชัยภูมินะคะคุณเองก็มีโอกาสได้ รับมอเตอร์ไซค์แบบนี้เหมือนกันค่ะใครที่ยังไม่ได้ส่งลุ้นโชครีบซื้อรีบส่งด่วนเลยนะคะในช่วงแรกๆแบบนี้ถือว่าจะมีโอกาสคว้ามอเตอร์ไซค์ได้มากทีเดียวแจกกันจริงทุกสัปดาห์นะคะเพียงตัดโลโก้หัวม้าจากถุงมุ้งเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษค่ะแล้วก็ใส่ซองติดสแตมป์ส่งมาที่บริษัท Netto Manufacturing จำกัดตู้ปน50ปนพกระทุ่มแบน74110ถึง23กันยายนนี้เท่านั้นค่ะรีบหาซื้อมุ้งหัวม้าตามร้านเครื่องนอนทั่วไปเจาะจงเลือกมุ้งหัวม้าที่มีกลิ่นหอมสะอาดมีขนาดใหญ่กว่าใครที่สำคัญทำความสะอาดง่ายแล้วก็แห้งเร็วด้วยอย่าลืมนะคะถุงมุ้งหัวม้ามีค่าค่ะเขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษแนบโลโก้มุ้งหัวม้าแล้วก็ส่งมาที่บริษัท Netto Manufacturing จำกัดตู้ปน50ปนพกระทุ่มแบน74110ลุ้นรับมอเตอร์ไซค์กันง่ายๆเลยประกาศชื่อผู้โชคดีผ่านวิทยุในช่วงรายการนะคะและก็รวมถึงที่เว็บไซต์ Netto ค่ะ www.nettoomfg.com ช้าหมดอดซิ่งไปกับมุ้งหัวม้าไม่รู้ด้วยนะกับมุ้งหัวม้าคุ้มค่าเหนือกว่าใครมุ้งคุณภาพจากเนตโต้
เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้ง เช็ค เช็ค เช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้ง
สนับสนุนโดย มุ้งหัวม้า คุ้มค่าเหนือกว่าใคร มุ้งคุณภาพจากเนตโต้
คนที่จะประสบความสำเร็จความพยายามอีกครั้งอีกครั้งเสมอ
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม